แอปทางรัฐค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ค่ะ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชน ซึ่งไม่เพียงแต่จะใช้กับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเท่านั้นนะคะ แต่แอปพลิเคชันทางรัฐนี้ยังจะต่อยอดจะช่วยให้รัฐบาลสามารถกระจายสวัสดิการต่างๆ ไปยังประชาชนได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำค่ะ จากปกติค่ะที่พี่น้องประชาชนต้องรับเงินที่ศาลากลางบ้าน หรือใช้ให้ลูกให้หลานไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม แต่ต่อไปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในช่วงวิกฤต หรือสวัสดิการผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพอุดหนุนเด็กแรกเกิดช่วยเหลือจากรัฐประกันสังคม กองทุนการออมแห่งชาติ หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการค่ะ กยศค่ะ ก็ครบจบที่แอปนี้แอปเดียวค่ะ นอกจากนี้นั้นยังไม่พอนะคะ พี่น้องประชาชนยังจะสามารถขอเทียบวุฒิค่ะ เช็คสิทธิ์รักษาพยาบาลรวมถึงแจ้งเหตุ คดีความต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ จะถูกรวมไว้ที่แอปนี้ แอปเดียว เรียกว่าครบจบที่นี่